เริ่มต้นจากความรักเลยแหละที่จะทำไม่ค่อยจะหลงประเด็นในการทำเป้าหมายเนี่ยชัดเจน แจ๊สค่ะ ปนดพันอีนากูล เจ้าของธุรกิจข้าวตอกคั่วกะทิตาไทยหอม ห้างหุ้นส่วนจำกัด บียอนด์ อินโนเวชั่น 2022 จังหวัดอุดรค่ะ คือเจน่ะเป็น R&D Innovation นะคะ ชอบที่จะศึกษาค้นคว้าปรับปรุงเปลี่ยนแปลงในตัวผลิตภัณฑ์อยู่แล้ว ถ้าในส่วนของข้าวตอกนี่เราต่อยอดมาจากตัวธุรกิจหลายอย่าง จนในที่สุดก็คือเลือกตัวข้าวตอกมา เพราะว่าเป็นขนมอัตลักษณ์ชาติพันธุ์ของอีสานแถบลุ่มแม่น้ำโขงเลยค่ะ ซึ่งปกติแล้วเนี่ยขนมตัวนี้จะได้กินแค่ปีละครั้ง เราก็อยากจะให้ขนมอีสานเล็กๆที่ถูกลืมไปได้ไปเป็นที่รู้จักเป็นหน้าเป็นตาของอีสานบ้าง แล้วก็เป้าหมายที่เราทำตั้งแต่แรกก็คือทำเพื่อการส่งออก ในเรื่องของอายุนี่คือเป็นปัญหาแรกเลย ข้าวตอกคั่วกะทิจะต้องวางอยู่บน shelf life ไม่ว่าจะที่ไหนในสภาพอากาศอะไรต้องให้ได้ 12 เดือนเป็นอย่างน้อย ก็คือเราใช้ภูมิปัญญาของชาวบ้านจริงๆ แล้วก็มาทดลองทำใช้นวัตกรรมตัวใหม่หรือใช้เครื่องที่ทันสมัยเข้าบ่มเชื้อเพื่อให้รู้ว่าอายุจะอยู่ได้ 12 เดือนจริงหรือเปล่า อันนี้คือเขาทดสอบให้แล้วก็ผ่าน เราได้เข้าไปที่กรมส่งเสริมอุตสาหกรรมอะค่ะ เพื่อ scale up ตัวเองจาก homemade ธรรมดาขึ้นเป็นอุตสาหกรรม ไปทดสอบเครื่องจักรก่อนที่เราจะซื้อใช้หรือว่ากำลังการผลิตได้เท่าไหร่ แล้วก็เข้าไปปรึกษาข้อมูลเรื่อง GMP ข้าวตอกนี่จะต้องได้ส่งออกจริงๆ แล้วก็เป็นอัตลักษณ์ของคนไทยว่า อ๋อ นี่ขนมไทย นี่ขนมอีสาน